บริษัทประกันปิดกิจการใครรับผิดชอบ หลายคนนะคะไม่กล้าทำประกันค่ะ เพราะว่ากลัวว่าบริษัทประกันเนี่ยเขาจะปิดกิจการหรือว่าล้มละลายไปนะคะ แล้วก็กลัวว่าเงินของตัวเองที่ส่งมาทั้งหมดเนี่ยมันจะสูญหายไปด้วย แต่ความจริงแล้วนะคะไม่ต้องกังวลถึงขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าบ้านเรานะคะมีกฎหมายบังคับให้บริษัทประกันชีวิตทุกๆ บริษัทค่ะนำส่งเงินเข้ากองทุนนะคะ กองทุนนี้ชื่อว่ากองทุนประกันชีวิตค่ะ กองทุนประกันชีวิตนะคะ มีหน้าที่ดูแลผู้เอาประกันค่ะ โดยเฉพาะบริษัทที่มีปัญหาหรือว่าปิดกิจการ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สัญญาของคุณก็จะถูกโอนไปอยู่ที่บริษัทประกันที่แข็งแรงกว่าค่ะ หรือถ้าโอนไม่ได้นะคะ กองทุนก็จะจ่ายเงินให้กับผู้เอาประกันนะคะ ตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ค่ะ ของคุณก็จะไม่หายไปไหน เพราะว่ามีหน่วยงานกลางนะคะที่คอยดูแลอยู่ค่ะ ก็คือคปภ.นั่นเองค่ะ ถึงขนาดนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็มั่นใจได้เลยค่ะ ว่าเบี้ยที่เรานำส่งไปเนี่ยจะไม่หายแน่นอน การทำประกันนะคะไม่ใช่ความเสี่ยงนะคะ แต่เป็นการสร้างความมั่นใจนะคะ ให้กับคุณแล้วก็ครอบครัวค่ะ หากใครนะคะที่ยังลังเลอยู่นะคะ หรือว่าอยากได้ความรู้เกี่ยวกับประกันนะคะ ทักมาคุยกับแพทก่อนได้เลยค่ะ